สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أما بعدอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้ผมเองได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับท่านพี่น้องตรงนี้แล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้พี่น้องทุกคนได้มานั่งฟังผมในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานเราก็คงต่อเนื่องนะครับจากในซูเราะห์อัลฟัจรีซึ่งเป็นซูเราะห์ในซูเราะห์ที่ แปดสิบเก้า ของอัลกุรอานแล้วก็เป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่ถูกประทานลงมาก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการอพยพในซูเราะห์นี้มีทั้งหมด สามสิบ โองการด้วยกันนะครับส่วนสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับจนมากระทั่งถึงในซูเราะห์ในซูเราะห์ในอายะห์ที่โองการที่ห้านะครับซึ่งขออนุญาตทบทวนนะครับบอกกล่าวกับท่านพี่น้องตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับในโองการที่ห้านะครับถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเปิดอัลกุรอานไปนะครับในซูเราะตุลฟัจร์แล้วก็เปิดไปที่โองการที่ห้าของซูเราะห์นี้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องใดไปย้อนดูกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม ฮัลฟีซาลิกะกอซะมุลลิซีฮิจรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับบอกว่าดังกล่าวนั้นนะครับดังกล่าวนี่คืออะไรล่ะการที่พระองค์ได้ทรงสาบานกับในช่วงของฟะญัรการที่พระองค์ได้ทรงสาบานกับในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำการสาบานกับวันคู่และก็วันคี่แล้วก็การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานกับในเวลายามราตรีนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นในสิ่งที่ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะนะครับ สามารถที่จะรับรู้แล้วก็สามารถที่จะสัมผัสได้ว่าทำไมเหตุไฉนเพราะอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำการสาบทสาบานกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง สี่ห้าประการทั้งหมดเลยพี่น้องครับใน สาม สี่ ห้าประการที่เราได้พูดคุยกันไปข้างต้นเนี่ยนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรินได้อธิบายในซูเราะห์นี้ในอายะห์ที่ห้าเนี่ยบอกว่าฮัลฟีซาฮัลฟีซาลิกะกอซามุลลิซีฮิจตรงนี้เนี่ยนะครับก็คืออายุฟีกอซามิลลาฮิติลกัลอัชยาอิมักนะอุนวะกิฟายะตุนอัก ลิซีอักลินวะลุบบินนะครับตรงนี้เองนะเขาบอกว่ายังไงพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำการนะตั้งคำถามกับบรรดาผู้ที่มีสติสัมปชัญญะทั้งหลายให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจนะครับว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสาบานนะครับการสาบานของพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ได้รับการยืนยันเป็นสิ่งที่ได้รับการ ยืนยันแล้วก็จะเป็นความเพียงพอแล้วกับการที่พระองค์จะทรงสาบานกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ นะคนจะได้มีความรู้สึกนึกคิดมีสติสัมปชัญญะในการเพ่งพินิจพิจารณากับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสาบานหรือไม่ฟายันซาจิระวะยัรตะวะยัรตะดิอะนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อบอกว่านะครับในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสาบานเนี่ยมันก็จะนะจะมีใครไหมจะมีผู้ใดไหมนะที่จะมาตำหนิที่จะมีความหวาดระแวงหรือจะมีความหวาดกลัวนะครับมีไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งคำถามพระองค์ทรงสาบานกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะใครจะมาตำหนิพระองค์ไหมจะมีใครมาตั้งข้อสังเกตจะมีใครมานะเขาเรียกว่าอะไรครับ พยายามที่จะ ดิสเครดิตพระองค์หรือไม่อย่างไรเนี่ยจะเป็นการตั้งคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟาอินนะมันกานะกะซาลิกะอะลิมะอันนะมา อันนะมาอักซะมัลลอฮุบิฮิอุมูรุนอะซีมะตุนฟีฮา อาจาอาจาอิบุวะดะลาอิลุอะลัลฮักกีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับกล่าวต่อซึ่งบรรดานักวิชาการก็ได้อธิบายนะครับต่อเนื่องกันไปบอกว่ายังไงเพราะว่าใครก็ตามบุคคลใดก็ตามที่เป็นแบบนั้นเนี่ยจ้องจะหาข้อตำหนิติติงนะครับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสาบทสาบานนะสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นความสำคัญความยิ่งใหญ่กับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสาบานเนี่ยนะนะฟีฮา อิจาอิบุนนะครับหรือว่าอาจาอิบุนวะดะลาอิลุนะอาจาอิบุวะดะลาอิลุอะลัลฮักกีนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการสัญญาเอาไว้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่มีความมหัศจรรย์นะครับแล้วมันก็เป็นหลักฐานยืนยันถึงสัจธรรมความจริงนะข้อเท็จจริงต่างๆนะครับฟายะตะฟักกะรุฟีฮาดังนั้นถ้าใครที่ทำการพินิจนะตะฟักกะเราะยะตะฟักกะรุพิจารณาคิดใคร่ครวญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วแล้วก็นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใครที่พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานกับมันเอาไว้เนี่ยพี่น้องพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงนะครับว่า ว่า ยะตะอับบิรุวะยะตะบิรุบิฮาแล้วก็ใคร่ครวญกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสาบานเนี่ยนะนะเขาจะได้ประโยชน์กับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างมากมายอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบรีแล้วก็อยู่ในตัฟซีรของอิบนุอาตียะห์นะครับอิบนุตัยมียะห์แล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุซะดีนะครับเช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นการบ่งบอกให้ได้รู้ถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำการค้ำประกันและทำการบอกให้รู้ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสาบานกับมันเนี่ยมันมีความสำคัญกับมนุษย์อย่างมากมายมหาศาลและมันสำคัญกับชีวิตของมนุษย์อย่างหาที่ติไม่ได้เลยแล้วก็จะไม่มีใครกล้าที่จะมาทำการตำหนิติเตียนกับการสาบานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หรือบริพาทอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งที่ นะครับที่พระองค์ทรงสาบานกับพวกมันเอาไว้ดังนั้นตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องราวที่คนมีสติอย่างพวกเรามีสัมปชัญญะอย่างพวกเราจะต้องใคร่ครวญแล้วก็พินิจพิจารณานะครับดังนั้นเราจะไปในโองการต่อไปเลยพี่น้องครับในโองการที่หกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ได้พระองค์ได้ทรงทำการตั้งคำถามด้วยกับการที่พระองค์ได้ทรงขึ้นเนี่ยนะตัวอักษรหนึ่งก็คือฮัมซะห์เอาไว้นะครับไปดูกันนะครับว่าโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ายังไงอัลัมตะรอ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อัลัมตะรอกัยฟะฟะอะละร็อบบุกะบิอาดนะครับแปลว่าอะไร อัลฮัมซะตุฮัมซะตรงนี้พี่น้องดูนะอะคำว่าอัลิฟอะอาหรือฮัมซะอาอาเนี่ยความจริงแล้วมันต้องเรียกว่าฮัมซะอาอานะครับเพราะว่าฮัมซะอยู่บนอัลิฟฮัมซะอยู่บนตัววาวฮัมซะอยู่บนตัวยะมันคือตัวฮัมซะไม่ใช่วาวไม่ใช่ยะไม่ใช่อัลิฟนะครับดังนั้นถ้าจะให้ถูกเนี่ยต้องเรียกว่าฮัมซะอาอานะครับไม่ใช่ตัวอัลิฟนะเขาเรียกว่าเป็นตัวฮัมซะนะครับดังนั้นคำว่าอาอาตัวนี้เนี่ยฮัมซะอาอาตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นฮัมซะตุนอิสติฟฮามนะครับเขาเรียกว่าเป็นนะครับ เป็นอะไรเป็นคำถามเป็นการตั้งคำถามแล้วก็เป็นฮารฟูนัฟยินนะครับเป็นการตั้งคำถามฮารฟูนัฟยินก็คือคำว่าลัม เข้ากับคำว่าอาอาลัมอ่านเป็นเป็นการตั้งคำถามนะไม่นะหรือไม่นะครับนี่ตรงนี้จะแปลแบบภาษาไทยก็คือหรือไม่นะครับใช่หรือไม่นะครับนะตรงนี้คำว่าตารอนะตารอเป็นฟิอะเป็นคำกริยาเป็นฟิอะมุดอริอินนะครับเป็นมัจซูมมัจซูมบีอะไรครับบีฮัรฟีบีฮัรฟีฮัรฟินยา ก็คือการตัดอักษรตัวยาคำว่ายารอนะครับยารอตรงนี้ตารอแปลว่าเป็นมีดอมิดด้วยตาอาตาตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นสรรพนามที่ถูกติดอยู่กับมันเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวมันในตัวคำที่เป็นกริยาเนี่ยแปลว่าท่านอันตาตารอเนี่ยอันตารออานะครับหรือนะตรงนี้เขาแปลว่าท่านมิเห็นดอกหรือท่านมิเห็นดอกหรือนะตัดตัวยาออกไปนะครับก็เป็นอ่านเป็นตารอนะครับอาลัมตารอมิเห็นดอกหรือเจ้าไม่เห็นดอกหรือนะครับเป็นการพูดหรือคีตอบกับนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่หรือไม่เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะครับไกฟะไกฟะเป็นอิสอิสมุนเขาเรียกอิสมุนเป็นคำนามอิสติฟฮามที่เป็นคำถามนะครับนะ ไกฟะเนี่ยไม่มีผันนะไกฟะอย่าไกฟูไม่มีนะครับไกฟะตรงนี้เป็นมัมนุอะมินัสซอรฟีก็คืออ่านเหมือนเดิมนะครับจะอยู่ตรงไหนก็อ่านไกฟะไม่มีไกฟีไม่มีไกฟูนะครับไกฟะนะเป็นอิสมุนอิสติฟฮามตรงนี้ฟาอาละฟาอาละเป็นคำกริยาในอดีตเขาเรียกว่าฟิอลุมาดินนะครับแปลว่ากระทำร็อบบุกะร็อบบุกะตรงนี้เป็นอิสมุนมัรฟูอุนนะครับแล้วก็คำว่ากาฟอากาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับดอมมีรุนมุตตะซิรุนเป็นสรรพนามที่ถูกนำมาติดเชื่อมกับคำว่าร็อบบูนะก็เป็นร็อบบุกะนะร็อบบุกะนะนะครับอยู่ในตำแหน่งของอิดอฟะก็หมายถึงมันเป็นตัวที่ถูกพาดพิงซึ่งกันและกันบิอาดินบิอาดินก็คือบาอีบีเนี่ยเป็นญาตนะครับอาดินเป็นมัจรูดอิสมุนมัจรูดอ่านเพราะว่ามีบาอีบีอยู่ตรงหน้าเป็นอยู่ตรงหน้ามันก็อ่านเป็นบิอาดินตรงนี้เนี่ยเขามีความขัดแย้งนะครับมีความเห็นที่แตกต่างกันสำหรับบรรดานักวิชาการนะครับที่เขาพยายามที่จะอธิบายในเรื่องราวของการนะอธิบายทางด้านภาษาเนี่ยพี่น้องครับ คำว่าอะไรล่ะนะครับคำว่าบิอาดินตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับนะคำว่าเขาบอกว่าบิอาดินเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นมินเป็นเขาเรียกว่าเป็นมัจรูรุนวะอาลามะตุนจัรริฮีอัลฟัตฮะตุนิยาบะตันกัสเราะห์นะก็เขาบอกว่า นะครับอาดินตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นมัจรูเราะห์หมายถึงอ่านเป็นสระอินตรงนี้เนี่ยเป็นนิยาบะเป็นคำแทนนะครับคำแทนจากอันกัสเราะห์นะครับนะเป็นคำแทนของ สระฟัตฮะนะครับกนิยาบะอันกัสเราะห์แทนด้วยกับการใส่สระกัสเราะห์ไปแทนลีอันนะฮูมัมนุอมินัสซอรฟีเพราะว่าคำว่าอาดินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผันได้นะครับนะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันผันไม่ได้ดังนั้นเขาจึงใช้บิอาดินนะครับอาดินตรงนี้เป็นเป็นอ่านเป็นสระอินไปนะครับอันนี้ก็วัลลอฮุตาลาอะลัมนะครับแล้วก็นักวิชาการบางท่านบอกว่าซาตนะตรงนี้นะครับ มันเป็นนะอัตนะอัตนะครับก็คือคำที่จะมาอธิบายลักษณะซึ่งกันและกันเป็นลักษณะนะครับอของต่อเนื่องของอิรอมาอิรอมาซาติลอิมาดนะครับซาติอัลอิมาดนะครับซาติเป็นนะตุนเป็นเขาเรียกเป็นคำที่จะมาอธิบายมาเสริมนะครับถึงคุณลักษณะเพิ่มเติมของอิรอมาอิรอมาตรงนี้แหละครับนะดังนั้นอันนี้ก็คือการอธิบายทางด้านภาษาในวัลลอฮุอาลัมนะครับซึ่งเราก็เรียนเอาไว้นะครับนะเขาเรียกว่าเรียนเอาไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับส่วนคำอธิบายในองค์การหรือว่าในอายะตรงนี้นะครับอาลัมตะรอไกฟะอาลัมตะรอไกฟะฟะอาลาร็อบบุกะบิอาดินตรงนี้นะครับอาลัมตะนะครับหมายถึงอาลัมตะลัมนั่นก็คือนะนะเป็นการตั้งคำถามนะครับตั้งคำถามกับใครล่ะยามุฮัมมัดุนอ๋อมุฮัมมัดเจ้ารู้หรือไม่เจ้าเห็นหรือไม่ไกฟะอินตะกอมะร็อบบุกะมินกอมินกอบีละติอาดิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งคำถามกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตั้งคำถามกับนบีทำไมล่ะเพื่อที่จะเป็นการคีตอบเป็นการสนทนาเหมือนกับว่าท่านนบีนั้นอยู่ตรงหน้าเพื่อที่จะให้เป็นบทเรียนเป็นอนุสติเตือนใจกับคนที่ได้อ่านและเข้าใจความหมายของโองการนี้นะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงนะครับมุฮัมมัดเจ้ามิได้เห็นดอกหรือไม่ได้เห็นดอกหรือว่าไกฟานะเป็นอย่างไรไกฟาเนี่ยแปลว่าเป็นอย่างไรฟาอาลารับบุกะพระผู้อภิบาลของเจ้าพระเจ้าของเจ้าได้ทำกับได้ปฏิบัติกับบิอาดินนะรับบุกะบิอาดินปฏิบัติกับกลุ่มชนอาร์ตเนี่ยอย่างไรนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยนักวิชาการอธิบายบอกว่ายังไงไกฟาอินตะกอมารับบุกะมินกอบีละติอาดิน มุฮัมมัดเจ้าไม่ได้เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้นได้ทรงทำการแก้แค้นล้างแค้นกับกลุ่มชนอาร์ตเอาไว้อย่างไรกลุ่มชนอาร์ตคือกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่มาก่อนยุคสมัยก่อนยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบารีแล้วก็ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลกุรตุบีนะครับในตัฟซีรของอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์แล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุอาตียะห์นะครับแล้วก็อยู่ในตัฟซีรนะครับอีกหลายๆตัฟซีรด้วยกันที่อธิบายเอาไว้นะครับนะดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงตั้งคำถามกับสิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งนะครับที่พระองค์ได้ทรงนะ กล่าวเอาไว้กลุ่มชนหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้กล่าวเอาไว้กับกลุ่มชนไหนอ่ะพี่น้องครับกลุ่มชนที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้ก็คือโกมอาร์ตนะครับโกมอาร์ตก็คือกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวแหละกล่าวพระองค์ได้ทรงกล่าวความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับได้ศึกษานะครับในเขาเรียกว่าอะไรครับในประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติศาสตร์อิสลามหรือประวัติศาสตร์โลกก็ตามนี่พี่น้องก็จะนะครับพี่น้องก็จะได้มีโอกาสได้เห็นนะครับนะ นะครับบอกว่ายังไง มีโอกาสได้เห็นสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานยกตัวอย่างเช่นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสได้ เปิดอัลกุรอานแปลไทยนะครับไปในซูเราะห์อัลฮักกะฮ์นะครับในโองการที่หก เจ็ด โองการที่แปดเนี่ยนักวิชาการมุฟัสซิรินหยิบยกอายะห์อัลกุรอานจากซูเราะห์อัลฮักกะฮ์มาอธิบายโองการเนี่ยอาลัมตะรอไกฟะฟะอาลาร็อบบุกะบิอาดินทำไมอะครับกะมากอละตะอาลาซึ่งสิ่งดังกล่าวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลฮักนะครับกล่าวไว้ในโองการไหนโองการที่หกพี่น้องครับไปดูในซูเราะห์อัลฮักกะฮ์นะครับในโองการที่หกวะอัมมาอาดุนฟะอุฮลิกูบิรีฮินซัลซารินอาติยะ นี่อัลลอฮ์กล่าวถึงกลุ่มชนอาร์ตเอาไว้ในซูเราะห์นะอัลฮักกะห์นะครับกล่าวว่ายังไงส่วนพวกอาร์ตอัมมาอาดุนแปลว่าส่วนพวกอาร์ตเนี่ยฟะอุฮลิกูนะถูกทำลายเนี่ยนะพระองค์ได้ทรงทำลายนะมันถูกทำลายกลุ่มชนเนี่ยมันถูกทำลายบิรีฮินด้วยกับลมหนาวนะซอลซอรซอลินนะครับลมที่มีความเป็นพายุแล้วก็มีความหนาวเหน็บนะอาติยะเป็นเสียงมีเสียงกึกก้องกังวานนะครับซัคครฮาอะลัยฮิมซะบะอะลายาลิวะซะมานียะตะอัยยามิลคุซูมาอ่าฮุซูมานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและพระองค์ก็ได้ทรงทำการ ให้อภัยนั้นเกิดขึ้นกับพวกเขานะครับให้อภัยนั้นเกิดขึ้นแก่พวกเขาจนกระทั่งอะไรซะบะอะลายาลินวะซะมานียะอัยยามิลฮุซูมาเจ็ดคืนกับอีกแปดวันติดต่อกันเลยนะครับเจ็ดคืนกับอีกแปดวันนะครับอ่านะครับ เจ็ดคืนกับอีกแปดวันต่อเนื่องกันเลยนะครับฟะตารัลกอมะฟีฮาซรอา กะอันนะฮุมอาจาซุนัคลินคาวียะแล้วเจ้าจะเห็นว่าหมู่ชนกลุ่มกลุ่มชนอาร์ตนั้นมันนอนตายอยู่เช่นนั้นแล้วก็ประหนึ่งเหมือนกับต้นเหมือนกับลูกอินทผลัมที่มันร่วงหล่นลงมาจากต้นต้นของมันอย่างระเนระนาดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวฮัลตารอละฮุมมินบากียะนะฮันตารอมินฮันตารอละฮุมมินบากียะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเจ้ามุฮัมมัดเจ้าเห็นอะไรบ้างที่หลงเหลือสำหรับพวกเขานี่เป็นการตั้งคำถามเป็นอิสติฟฮามนักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานหก เจ็ด แปดในซูเราะห์อัลฮักมาอธิบายคำว่าอัลัมตะรอกัยฟะฟะอะลาร็อบบุกะบิอาดินนะครับเห็นไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายกลุ่มชนอาร์ตให้พินาศเขาเรียกพินาศราบคาบอย่างไม่มีชิ้นดีเลยนะครับนี่ก็ถูกกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลฮักแล้วก็นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยกตัวอย่างอุทาหรณ์ของคนอีกกลุ่มหนึ่งในโองการที่เจ็ด อิรอมาซาติลอิมาดอิรอมาซาติลอิมาดพี่น้องครับดูนะนะครับ ในคำว่าอิรอมาซาติลอิมาดเนี่ยนะครับนักวิชาการก็หยิบยกนะครับในนะครับอายะนี้นะมาอธิบายนะหยิบยก หยิบยกในอายะนี้อิรอมาซาติลอิมาดพี่น้องดูคำว่าอิรอมาอิรอมาเป็นอิสนะครับนะอิสมุนอิสมุนอาลัมนะเป็นมัจรูรุนอิรอมาเนี่ยเป็นอิสมุนอาลัมแล้วก็อยู่ในตำแหน่งมัจรูรเป็นฟัตฮะอิรอมาไม่ได้อ่านเป็นอิรอมีนะครับอ่านเป็นอิรอมาทำไมมันอ่านเป็นฟัตฮะล่ะเพราะว่านะครับมันเป็นบาดัลมินัลกัสรอติลิอันนะฮุมัมนุอมินัสซอรฟีห้ามผัน นะครับเป็นคำที่ถูกเฉพาะเจาะจงอ้าวรู้ได้ยังไงในตัฟซีรก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับในตัฟซีรในการอธิบายอัลกุรอานที่เขาได้อธิบายคำว่าอิรอมาเนี่ยเป็นบาดัลนะครับเป็นบาดัลมินอาดินมัจรูเราะห์อาลามะตุจัรริฮีอัลฟัตฮะนิยาบะตันอานิลกัสเราะห์นะครับนะเขานะใส่ฟัตฮะแทนกัสเราะห์ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นมัมนุอ์มินัสซอรมินัสซอรฟีไม่อนุญาตให้ผันนะครับนะดังนั้นคำว่าอิรอมาเป็นมัจรูรนะวะอาลามะตุจัรฮีกัสเราะห์นะครับนะนะในตำแหน่งของมันดังนั้นอันนี้คือการอธิบายทางด้านภาษาแล้วนะครับนักวิชาการก็ได้กล่าวต่อซาตีนะครับอิสมุนมัจรูดนะครับอิสมุนมัจรูดเนี่ยไอซาตีตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ นักวิชาการเขาบอกว่าเป็นนะตุนนะอัจนะอัจของอิรอมานะครับอิรอมาก็คือมัจรูดนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยมัจรูดหมายถึงการอ่านเป็นสระกัสเราะห์ นะครับคำว่าอัลอิมาดอิสมุนมัจรูดก็นะครับตรงนี้เป็นการกล่าวถึงอะไรพี่น้องอิรอมาซาติลอิมาด อิรอมนะครับอิรอมหมายถึงกลุ่มชนพวกที่มีนะซาติลอิมาดอิมาดุนอิมาดุดดีนพี่น้องเคยได้ยินไหมครับแปลว่าเสาหรือว่าอัศลาตุอิมาดุดดีนการละหมาดนั้นคือเสาหลักของศาสนานะครับคำว่าอิมาดุนจึงแปลว่าเสาดังนั้นอิรอมาอิรอมตรงนี้เป็นกลุ่มชนนะครับกลุ่มชนแห่งอิรอมซึ่งมีพวกนี้มีการสร้างเสาหินนะครับที่มีความสูงเด่นและสูงตระหง่านแล้วก็ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงกล่าวถึงกลุ่มชนพวกนี้นะครับเพราะว่าในอายะห์กุรอานองค์การนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกให้กับท่านนบีมุฮัมมัดได้รู้ว่ากลุ่มชนก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น อาดหรือนะครับอิรอมาซาติลอิมัดอายุอิรอมซาติลอิมอัลอิมาดะห์นะครับซึ่งตรงนี้นักวิชาการมุฟัสซิรีนในตัฟซีรของอิบนุญะรีรก็ได้อธิบายเอาไว้ตัฟซีรนะครับในอิบนุกะซีรก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับผมขออนุญาตหยิบยกสองเล่มด้วยกันนะครับดังนั้นนะอันนี้เองเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงกลุ่มชนสองกลุ่มด้วยกันที่ นะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจและเป็นการให้อนุสติเตือนใจกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็พี่น้องครับแหมอยากจะได้คุยกับท่านพี่น้องต่อเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มชนสองกลุ่มนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำลายล้างพวกเขาไปอย่างสิ้นซากไม่เหลือชิ้นดีเลยพี่น้องครับไม่เหลือแม้กระทั่งจะให้ดูอะไรเห็นเป็นต่างหน้าเลยเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสัญญากับบรรดาผู้ศรัทธาเอาไว้และเราเนี่ยเป็นบุคคลที่นะครับเรียนรู้อัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานแต่ไม่ไปศึกษากลุ่มชนที่ได้รับความหายนะในอดีตการที่ถูกกล่าวเอาไว้ ในอัลกุรอานดังนั้นพี่น้องครับสำคัญนะครับกับการที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ถึงพฤติกรรมของบุคคลที่หรือกลุ่มชนที่ถูกทำลายล้างในอดีตกาลนะครับแม่อยากจะได้พูดคุยกับท่านพี่น้องต่อแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคงต้องจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการตัฟซีรุลกุรอานในครั้งต่อไปวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน